ห้าจี นี่เราได้ยินกันมาพักใหญ่แล้วนะครับ หลายท่านก็ใช้งานอยู่ในขณะที่อีกหลาย ๆ ท่านก็เคยได้ยินแต่ชื่อ แต่ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ว ห้าจี มันคืออะไรกันแน่ รู้แหละว่ามันจะทำให้เน็ตเร็วขึ้น แต่เร็วขึ้นแล้วยังไง เน็ตที่ใช้อยู่ตอนนี้มันก็เร็วอยู่แล้ว การเปลี่ยนไปใช้ ห้าจี มันจะทำให้เกิดประโยชน์ที่แตกต่างไปจากเน็ต สี่จี ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันยังไงบ้าง สำหรับท่านที่ยังสงสัยในข้อนี้อยู่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่อง ห้าจี กันอีกรอบนะครับ ถือว่ามาทบทวนความรู้แล้วก็อัปเดตข่าวสารต่างๆเรื่อง ห้าจี ด้วยเลยละกันนะครับ เอาจริงๆ ถ้าใครที่ตามช่องเรามาตั้งแต่แรกๆ น่าจำกันได้ว่าเมื่อสัก สองถึงสาม ปีที่แล้วผมเคยทำคลิปเตือนไปว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนมือถือไปใช้ ห้าจี กัน ในคลิปนั้นที่เตือนกันไว้ก็ด้วยเหตุผลหลักๆ สอง อย่างนะครับ หนึ่ง ห้าจี ในบ้านเราอ่ะยังไม่นิ่ง การจัดสรรคลื่นต่างๆ มันยังไม่ลงตัว สอง ราคาเครื่อง ห้าจี ในตอนนั้นยังแรงมาก แล้วก็ยังไม่ค่อยชัดเจนว่าบ้านเราอ่ะจะเหมาะกับชิปตัวไหนดี ก็เลยมีเตือนๆกันเอาไว้ แต่นับจากกลางปีที่แล้วเป็นต้นมาจะเห็นได้ว่าช่องเรามีการนำเสนอเรื่อง Pro ห้าจี ออกมาค่อนข้างเยอะหลายตัวเลย ก็เลยทำให้เพื่อนๆในช่องเราอ่ะที่ยังใช้เครื่อง สามจี สี่จี กันอยู่อ่ะเกิดความกังวลขึ้นมาว่า เฮ้ย มันผ่านมา สาม ปีแล้ว มันถึงเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนเครื่องหรือยัง มือถือที่ใช้อยู่ยังใช้ได้อีกนานไหม แล้วถ้าไม่เปลี่ยนอ่ะจะเป็นยังไง จะยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า พอเข้ายุค ห้าจี เต็มตัวแล้วเนี่ย มันจะใช้งานไม่ได้ คลื่นจะหาย สัญญาณจะดับไปเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เบื้องต้นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ยังไม่ถึงกับต้องกังวลอะไรขนาดนั้นนะครับ สัญญาณของ สามจี สี่จี บ้านเราอ่ะยังอยู่กับเราไปอีกพักใหญ่เลย เหตุการณ์เหล่านี้มันยังไม่เกิดกับเราในปี สอง ปีนี้แน่นอนครับ เพียงแต่ว่าระยะเวลาที่ยังใช้งานได้อยู่รวมไปถึงประสิทธิภาพการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ย มันก็คงไม่ดีเทียบเท่ากับการเปลี่ยนไปใช้เครื่อง ห้าจี หรอกครับ เอาจริงๆอ่ะการจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยคำตอบของแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละคนก็มีวิถีชีวิตมีพฤติกรรมการใช้งานที่ไม่เหมือนกัน ความจำเป็นของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ผมคงไม่สามารถจะตอบแทนทุกคนได้ว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนมือถือแล้วหรือยัง คนที่จะตัดสินใจได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเองครับ ผมก็มีหน้าที่แค่นำเสนอข้อมูลออกมาให้ครบถ้วนรอบด้านที่สุด เพื่อที่คุณจะได้นำข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการพิจารณาเพื่อตัดสินใจด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งเบื้องต้นผมขอเสนอหลักเกณฑ์ในการพิจารณาว่าควรจะเปลี่ยนไปใช้ ห้าจี หรือยังไว้ สาม ข้อนะครับ ข้อ หนึ่ง พื้นที่ ข้อ สอง งบประมาณ ข้อ สาม ใช้ทำอะไร เรื่องแรกก็คือเรื่องของพื้นที่นะครับ อันนี้ถือเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการพิจารณา ก่อนที่จะคิดว่าควรจะเปลี่ยนไปใช้ ห้าจี หรือยังไม่เปลี่ยนดีเนี่ย คุณต้องมาดูก่อนว่าแถวบ้านคุณเนี่ยแถวที่ทำงานคุณเนี่ยมันมีคลื่น ห้าจี เข้าถึงหรือยัง เรื่องนี้สำคัญที่สุดครับไม่ใช่ว่าคนลงทุนซื้อมือถือ ห้าจี มาแล้ว แต่แถวบ้านคุณมันยังไม่มีคลื่น ห้าจี เลย มันก็เสียเปล่านะ ซึ่งวิธีการตรวจสอบมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับ คุณสามารถใช้แอปวัดความเร็วอะไรก็ได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ของคุณได้เลย อย่างพวก Speedtest หรือไม่ก็ nPerf นะครับ ในแอปพวกนี้จะมีฟังก์ชันที่เป็นแผนที่พื้นที่อยู่นะครับ interface ส่วนมากก็จะคล้ายๆกัน พอเปิดมามันก็จะเป็นลักษณะของแผนที่ครับ คุณต้องการจะดูสัญญาณของค่ายไหน คุณก็กดเลือกได้เลย แล้วมันจะมีแถบสีทาบทับในพื้นที่ของคุณครับ แล้วก็ลองไล่ดูว่าแถวบ้านของคุณเนี่ยแถวที่ทำงานของคุณน่ะมันมีคลื่น ห้าจี เข้าถึงหรือยัง อีกจุดที่ต้องพิจารณาคือจำนวนผู้ใช้งานในพื้นที่เดียวกันกับคุณครับ ถ้าเดิมอ่ะคุณใช้ สี่จี อยู่แล้ว คนใช้เยอะแย่งกันใช้ เปลี่ยนค่ายก็แล้ว เปลี่ยนเครื่องก็แล้ว ก็แก้ไม่ได้ อันเนี้ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องการเปลี่ยนไปใช้ ห้าจี ครับ ตรงเนี้ยบอกตรงๆว่าถ้าเป็นเรื่องของการรองรับการเชื่อมต่อของอุปกรณ์เนี่ย ยังไงยังไง ห้าจี ก็กินขาดครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องของที่พักอาศัยเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานในโรงเรียนหรือในมหาวิทยาลัย หรือจะเป็นพื้นที่ที่มีคนรวมตัวกันอย่างหนาแน่นน่ะ คนที่ใช้งาน ห้าจี อ่ะจะได้เปรียบกว่าคนที่ใช้งาน สี่จี ค่อนข้างเยอะ เทียบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็น สี่จี ในพื้นที่ หนึ่ง ตารางกิโลเมตรเนี่ย สามารถรองรับอุปกรณ์ได้เต็มที่ไม่เกิน หนึ่งพัน ชิ้น แต่ถ้าเป็น ห้าจี มันสามารถรองรับอุปกรณ์ได้ถึง หนึ่ง ล้านชิ้น สมมุติเป็นงานรับปริญญาหรืองานแฟร์อะไรสักอย่างแล้วกันนะครับ น่าจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นหน่อย ใครที่เคยถือเครื่อง สี่จี ไปงานอะไรแบบนี้ คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามือถือของคุณช้ามาก มากจนบางทีก็แทบจะใช้งานอะไรไม่ได้เลย ในเคสเนี้ยถ้าแก้ปัญหาอะไรไม่ได้จริงๆ ผมว่าการเปลี่ยนไปใช้เครื่อง ห้าจี ก็น่าจะตอบโจทย์อยู่ครับ แต่ถ้าในชีวิตประจำวันคุณใช้แค่เล่นโซเชียลหรือดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube ผ่านมือถือ แล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปอยู่ในพื้นที่แออัดอะไรบ่อยนักเนี่ย แล้วมือถือก็ยังสภาพดีอยู่ ตรงเนี้ยก็ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ อย่างที่บอก สามจี สี่จี มันยังใช้ได้อีกหลายปี แต่ถ้าเครื่องของคุณมันเริ่มไม่ไหวจริงๆ ถึงจะใช้งานแค่เท่าที่บอกมาเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนไปเป็นเครื่อง ห้าจี จะคุ้มกว่าครับ อย่างน้อยที่สุดนะ ก็เรื่องของอายุการใช้งาน เพราะถึง สามจี สี่จี มันจะยังใช้ได้อีกหลายปี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้งานได้ตลอดไป ใหม่มาเก่าก็ต้องไป อย่างคลื่น สองจี เองอ่ะก็เพิ่งยุติการให้บริการไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนนี้เองนะครับ สามจี สี่จี เองก็เช่นกันครับ ถึงเวลามันก็ต้องยุติการให้บริการเช่นกันครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญมาก แต่ก็ต้องเอามาพิจารณาต่อจากเรื่องของพื้นที่ก็เพราะว่าต่อให้คุณมีเงินถุงเงินถัง จ่ายได้ไม่มีปัญหา แต่พื้นที่คุณมันไม่มีคลื่น คุณก็ใช้งานไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องพิจารณาเรื่องพื้นที่ก่อนเป็นอันดับแรกครับ สำหรับเรื่องนี้โดยส่วนตัวนะ ผมมองว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโทรศัพท์เรื่องมือถือของเราแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย มันไม่ควรจะเกินจากค่าข้าวห้ามื้อถึงสิบมื้อของเราครับ คือค่าอาหารเนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้วิถีชีวิตพฤติกรรมทางสังคมของเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะมันคือค่าใช้จ่ายที่ตกผลึกมาจากเรื่องของรายรับรายจ่ายเรียบร้อยแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่นะ คือค่าข้าวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณจำเป็นต้องจ่ายในทุกมื้อทุกมื้ออยู่แล้วไง ค่าโทรศัพท์ก็เช่นกัน ถ้าคุณตกลงใช้งานมัน มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่คุณจำเป็นต้องจ่ายออกไปทุกเดือนทุกเดือนเหมือนกัน แม้กระทั่งกับน้องๆหลายๆคนที่ยังไม่มีรายได้ก็สามารถเอาตรงนี้ไปพิจารณาได้นะครับ คือค่าข้าวในแต่ละมื้อของน้องๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พ่อกับแม่ของน้องอ่ะเขาจำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้ว การจ่ายค่าข้าวเพิ่มอีกห้ามื้อสิบมื้อต่อเดือนเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่พอรับได้อยู่ ห้ามื้อเนี่ยผมว่ากำลังดีนะสิบมื้อเนี่ยคือเผื่อๆไว้เผื่อบางคนซื้อเงินผ่อนหรือแบบใช้พวกเครื่องติดสัญญากับทางค่ายไงมันไม่ได้มีแค่ตัวแพ็กเกจอย่างเดียวเพียวๆไงสมมุตินะอย่างผมเนี่ยอยู่ในเมืองค่าครองชีพมันสูงมื้อมื้อหนึ่งอ่ะข้าวด้วยน้ำด้วยอ่ะเฉลี่ยก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท คูณห้าคูณสิบเข้าไปมันก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ก็เป็นจำนวนที่ผมพอจ่ายได้โดยที่ไม่ไปเบียดบังกับค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้มันไม่ได้ว่าจะใช้ได้กับทุกคนเสมอไปนะครับ บางกลุ่มบางคนก็ต้องยกเว้นไว้จริงๆ คือมันก็มีอีกหลายคนที่ใช้ชีวิตต่างจากนี้ไง อย่างคนที่ผมรู้จักบางคนเนี่ยใช้ชีวิตเรียบง่ายมาก ปลูกผักปลูกพืชกินเองอะไรแบบเนี้ย มื้อมื้อหนึ่งอ่ะเขาใช้เงินแค่ไม่ถึงสิบบาท แต่มีความจำเป็นต้องใช้เน็ตเพื่อทำงานเพื่อรับข่าวสารต่างๆ อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นไปนะครับ แต่โดยรวมแล้วสำหรับคนทั่วไป พยายามเบรกไว้ไม่ให้เกินค่าข้าวสิบมื้อเนี่ยผมว่าพอสมเหตุสมผลกับค่าแพ็กเกจค่าเน็ตที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนแล้วครับ เอาจริงๆนะผมว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุด แต่ที่ยกมาเป็นข้อสุดท้ายเพราะถ้าสองข้อก่อนหน้านี้ไม่ผ่านเรื่องนี้ก็เลิกคิดไปได้เลยครับ คือมันไม่เกี่ยวว่าเทคโนโลยีมันจะก้าวไปไกลแค่ไหนนะ ไม่เกี่ยวหรอกว่ามันจะโหลดไฟล์ได้เร็วแค่ไหน มันเกี่ยวแค่ว่าคุณจะใช้มันทำอะไรได้บ้าง อันนี้ต่างหากที่ต้องเอามาคิดครับ ส่วน ห้าจี จะทำอะไรได้บ้าง แล้วดีกว่าการใช้เครื่อง สี่จี สักแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายให้ทราบกันไปทีละจุดแล้วกันนะครับ ห้าจี เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของสัญญาณมือถือไง มันครอบคลุมกว่านั้นมาก จะเรียกได้ว่ามันเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งเลยก็ไม่ผิดครับ คือถ้าเป็นผู้ใช้งานปกติแบบเราเนี่ย เต็มที่เราก็ใช้มือถือกันแค่คนละเครื่องสองเครื่องถูกไหม แต่ในภาคส่วนที่ใหญ่ขึ้นอย่างภาคอุตสาหกรรมหรือภาคสาธารณสุขเนี่ย ห้าจี ยังมีจุดเด่นที่มากขึ้นไปกว่า สาม ข้อที่กล่าวมาข้างต้นไปอีกหลายด้านครับ อย่างเรื่องของ Data Traffic หรือการรองรับการส่งข้อมูลเนี่ย ถ้าเป็นเราๆที่ใช้กับมือถือแค่เครื่องสองเครื่องอ่ะ เดือนเดือนนึงอ่ะเต็มที่การรับส่งข้อมูลกันอ่ะเราก็ใช้แค่หลักร้อยหลักพันกิกะไบต์ต่อเดือนเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมที่ต้องมีการรับส่งข้อมูลกันในปริมาณที่มหาศาลมากกว่านั้นเนี่ย ห้าจี ก็สามารถรองรับปริมาณการรับส่งข้อมูลต่อเดือนได้มากถึง ห้าสิบ เอ็กซไบต์ต่อเดือนครับ เอ็กซไบต์ นี่เท่ากับ หนึ่ง ล้านล้านล้านไบต์นะครับ ล้านสามตัวเลยนะครับ เป็นจำนวนข้อมูลที่ถือว่ามหาศาลมากนะครับ นอกจากนั้นนะยังมีเรื่องของการเชื่อมต่อที่เสถียรมากๆ แล้วก็ตอบสนองไวมากๆครับ อันนี้เราจะไปเห็นข้อดีของมันกับพวกรถยนต์ไร้คนขับ พวกแขนกล หรือว่าก็พวกหุ่นยนต์ในโรงงานครับ อย่างรถยนต์ไร้คนขับหรือแขนกลที่เอาไว้สำหรับการผ่าตัดจากระยะไกลเนี่ย ถ้าจะเกิดขึ้นได้เน็ตที่จะใช้ควบคุม นอกจากจะต้องเร็วมาก ปิงต่ำมาก แล้วก็ต้องเสถียรมากๆด้วยนะครับ เพราะการตัดสินใจพลาดแค่เสี้ยววินาทีนี้หมายถึงชีวิตคนทั้งคนได้เลยนะครับ แม้กระทั่ง Smart City มันก็เป็นจริงได้นะ ถ้า ห้าจี เกิดขึ้นเต็มระบบครับ เพราะฉะนั้นการผลักดันให้เกิด ห้าจี ขึ้นในบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันไม่ได้แค่อำนวยความสะดวกอย่างเดียวไง มันยังเกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนทั้งประเทศด้วย อันดับแรกขอเริ่มจากการทำความเข้าใจกับคำว่า ห้าจี ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เชื่อว่าตรงนี้น่าจะมีหลายๆท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนไปอยู่ไม่น้อยนะครับ หลักๆเลยก็น่าจะมาจากพวกตัวย่อทั้งหลายนี่แหละครับ พวกเล่นใช้ตัว G เหมือนกันหมดเลย ทั้ง G จี เอช แซด จี บี จี บี พี เอส หลายๆคนน่ะมองผ่านๆก็เข้าใจว่าเอ้ยมันคง G เดียวกันนั่นแหละ คงคล้ายๆกัน แต่เอาจริงๆ หน่วยเหล่านี้แทบไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ อย่างตัว G ของคำว่า ห้าจี เนี่ยย่อมาจากคำว่า Generation Mobile Network ครับ พอเอาเลข ห้า ใส่เข้าไป มันก็จะอ่านได้ว่า Fifth Generation Mobile Network หรือเครือข่ายของโทรศัพท์มือถือรุ่นที่ ห้า นะครับ เป็นรุ่นของลำดับขั้นการพัฒนาเครือข่ายมือถือครับ มันจะไล่กันไปตั้งแต่ยุค หนึ่งจี ที่เป็นยุคเริ่มต้นของโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าใครที่เกิดทันน่าจะพอจำโทรศัพท์รุ่นกระดูกหมากันได้นะครับ รุ่นนั้นน่ะใช้ได้แค่โทรอย่างเดียวนะ แถมแบตอ่ะมันใช้ได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ราคาก็ร่วม สองแสน สองแสน ในสมัยนั้นนะแพงมากนะครับ เทียบง่ายๆจากราคาทองก็ได้นะครับ ช่วงที่โมโตเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นนี้มาก็ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นนะทองบาทละ สี่พัน กว่าๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นตอนนี้ทองบาทหนึ่งจะ สามหมื่น แล้วนะครับ เทียบเป็นอัตราง่ายๆนะก็ประมาณ หก เท่าเนาะ สองแสน คูณ หก ก็ปาเข้าไปล้านกว่าบาทแล้วนะครับ อาจจะด้วยเรื่องของราคาแล้วก็ความสามารถของมันอะที่ทำได้แค่โทรออกกับรับสายอะมันก็เลยไม่ได้ต่างจากโทรศัพท์บ้านจึงทำให้ไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักนะครับ แต่สมัยนั้นนะคนที่มีมือถือใช้เนี่ยถือได้ว่าโก้มากเลยนะครับ แค่เดินถือไปถือมาเนี่ยคนก็มองกันแล้ว ต่อไปก็เป็นยุค สองจี นะครับ ในยุคนี้โทรศัพท์มีขนาดเล็กลง โทรได้ส่งข้อความได้ ช่วงแรกๆที่ออกมาก็ยังไม่ถึงกับบูมมาก ด้วยราคาที่ยังแรงอยู่ พวกรุ่นแรกๆที่เปิดตัวมาตอนนั้นก็หลักหมื่นนะครับ ซึ่งหลักหมื่นของเมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะ ผู้ที่ครอบครองส่วนมากก็จะเป็นผู้ที่มีฐานะหน่อย จะเรียกได้ว่ามันเป็นเครื่องบ่งบอกสถานะทางสังคมเลยก็ไม่แปลกครับ จนเข้าสู่ยุคปลายๆของยุค สองจี นั่นแหละครับ ราคาของมือถือถึงได้ถูกลง คนธรรมดาทั่วไปเริ่มจับจองเป็นเจ้าของกันได้ เริ่มเข้าสู่ยุคที่ทุกคนต้องมีเบอร์มือถือเป็นของตัวเองละ โทรศัพท์มือถือเริ่มกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในชีวิต หลายๆคนถึงกับยกให้โทรศัพท์เป็นปัจจัยที่ห้าในชีวิตเลยก็มีนะครับ แล้วก็เข้าสู่ยุค สามจี อันนี้จัดได้ว่าเป็นยุคเริ่มต้นของสมาร์ทโฟนของจริงละ จุดที่สำคัญที่สุดของ สามจี คือเราสามารถที่จะออนไลน์บนมือถือได้ตลอดเวลา การออนไลน์บนมือถือได้ตลอดเวลาเนี่ยสำคัญมากนะครับ คือจากเดิมในยุคปลายๆของ สองจี อ่ะเราเริ่มจะเข้าอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือได้ก็จริง แต่มันก็เป็นไปลักษณะที่ว่าจะใช้ทีนึงก็ต้องต่อเน็ตทีนึง แต่พอข้ามมาเป็นยุค สามจี เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป เราสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตบนมือถือได้ตลอดเวลา ทำให้พฤติกรรมการใช้งานของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงไปครั้งใหญ่ครับ พวกโปรแกรมแชทต่างๆ ก็เริ่มเปิดตัวการพูดคุยสื่อสารผ่านการแชทอะไม่จำเป็นต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์อีกต่อไปครับ เราสามารถส่งข้อความคุยกับเพื่อนผ่านมือถือของเราได้เลย การดูหนังฟังเพลงต่างๆ ก็เริ่มมีการใช้งานผ่านมือถือกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็มาถึงยุค สี่จี หรือยุคปัจจุบันนี้แหละครับ คือปีที่ผ่านมาผมก็ยังถือว่ามันยังไม่ได้เข้าสู่ยุค ห้าจี เต็มตัวนะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง สี่จี กับ ห้าจี จะดีกว่าครับ ยุคนี้เน็ตเริ่มเร็วขึ้นชัดเจน เอาว่าถ้าเป็นเมื่อสัก สามสิบ ปีที่แล้วการจะดูหนังบนมือถือเนี่ยออกจะเป็นอะไรที่ดูแบบเป็นเรื่องเพ้อฝันไปซะหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้แค่ดูได้อย่างเดียวไง แต่เรายังสามารถดูได้ถึงระดับ Full เอช ดี ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของมือถือได้เลยด้วยซ้ำ แล้วการติดต่อสื่อสารก็พัฒนาขึ้นมาจากเดิมเยอะมากครับ เราไม่ได้แค่โทรหากันส่งข้อความหากันและ ยุคนี้เราสามารถจะวิดีโอคุยกันได้ ส่งไฟล์ขนาดใหญ่ส่งวิดีโอให้กันได้ กระทั่งเล่นเกมกราฟิกสูงๆกับเพื่อนอ่ะ อย่างพวก Free Fire หรือ พับจี อะไรแบบนี้ เราก็สามารถทำทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยผ่านมือถือของเราได้หมดเลยครับ แล้วก็เข้ามาสู่ยุคสุดท้ายยุค ห้าจี ที่กำลังจะเริ่มต้นในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วน G ของคำว่า จี เอช แซด จี บี หรือ จี บี พี เอส นั่นน่ะจะมาจากคำว่า กิกะ ที่แปลว่าพันล้านนะครับ คนละความหมายกันเลยนะครับ Generation กับ กิกะ เนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขออธิบายเรื่องตัวย่อพวกนี้ให้ฟังอีกครั้งแล้วกันนะครับ เผื่อบางท่านที่ยังไม่เข้าใจหรือบางท่านที่เคยทราบแต่หลงๆลืมๆไปบ้าง จะได้ทวนความจำไปอีกครั้งเนาะ ขอเริ่มจากตัวย่อ จี บี ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะย่อมาจากคำว่า กิกะไบต์ ครับ เป็นหน่วยวัดปริมาณ ถ้ามีตัว M นำหน้าเนี่ยมันก็จะอ่านว่าเมกะไบต์หรือ หนึ่งล้านไบต์นะครับ แต่ถ้ามีตัว G นำหน้ามันก็จะเป็นกิกะไบต์หรือพันล้านไบต์ครับ จะสังเกตได้ว่าตัว B เนี่ยมันจะมีทั้ง B เล็กแล้วก็ B ใหญ่ ไบต์เนี่ยจะเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าบิตนะครับ จำง่ายๆ หนึ่ง ไบต์มี แปด บิต ส่วนมากเราจะใช้ไบต์ในการวัดปริมาณข้อมูล ส่วนบิตหรือ B ตัวเล็กเนี่ยเรามักจะใช้กับการวัดความเร็วครับ อย่างในตัวย่อ จี บี พี เอส ตัวนี้อ่านว่า Gigabit per sec นะครับ เป็นหน่วยสำหรับวัดความเร็ว บี พี เอส เนี่ยย่อมาจากคำว่า bit per second นะครับ หรือก็คือความเร็วในการถ่ายโอนไฟล์ หนึ่ง บิตต่อวินาที ถ้ามี M นำหน้าก็จะอ่านว่า Megabit per second หนึ่งล้านบิตต่อวินาที แต่ถ้ามีตัว G นำหน้าก็จะอ่านว่า Gigabit per second พันล้านบิตต่อวินาทีนะครับ จำง่ายๆหน่วยที่เอาวัดปริมาณจะเป็น B ตัวใหญ่หรือก็คือไบต์อย่างที่เราบอกไปตะกี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นหน่วยวัดความเร็วจะเป็น B ตัวเล็กบิตนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งในคำถามที่เพื่อนๆในช่องเราถามมาค่อนข้างบ่อยนะครับ อย่าง ห้าสิบ จี บี หรือ ห้าสิบ Mbps เนี่ย อันไหนเร็วกว่ากัน คือคำถามนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันตอบไม่ได้ครับ เพราะสองตัวนี้มันไม่เหมือนกัน คนละหน่วยกันเลย มันไม่สามารถจะมาเปรียบเทียบกันได้ครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็จะเหมือนกับคำถามที่ว่าน้ำหนึ่งโอ่งกับน้ำจากสายยางอันไหนจะเร็วกว่ากัน พอเข้าใจไหมมันคนละเรื่องกันอ่ะ มันไม่สามารถจะมาเปรียบเทียบกันได้อ่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆท่านยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ก็คือ สิบ เมกะบิต per sec เนี่ยไม่ได้หมายถึงเราสามารถโหลดไฟล์ขนาด สิบ เมกะไบต์ได้ภายในเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับ B ของสองหน่วยเนี้ยเป็นคนละตัวกัน ถ้าเป็นหน่วยวัดความเร็วจะเป็น B ตัวเล็ก แต่กับหน่วยวัดปริมาณ อย่างเวลาที่เราดูขนาดของไฟล์ในเครื่องเราเนี่ย มันจะเป็น B ตัวใหญ่ มันเป็นขนาดของไฟล์เหมือนกันแต่ไม่เท่ากันนะครับ คือมันก็เป็นวิธีทางการตลาดของค่ายมือถือเขาที่จะแสดงให้เราเห็นปริมาณที่มันดูใหญ่ขึ้น ถ้าค่ายมือถือเขาใช้หน่วยไบต์อะมาทำเป็นโปรโมชั่นมันก็จะดูน้อยไง อย่างถ้าเป็นโปร สิบ เมกะบิต per sec ถ้าเป็นหน่วยไบต์เอา แปด ไบต์ไปหาร มันก็จะเหลือแค่ หนึ่งจุดสอง เมกะไบต์ per sec ตัวเลขอะมันดูน้อยไง ยิ่งถ้าเป็นโปร สี่ เมกะบิต per sec อันนี้ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ หารมาเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า เอง ผู้ให้บริการจึงเลือกที่จะนำเสนอออกมาเป็นหน่วยบิตมากกว่านะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นตัวย่อตัวที่สาม จี เอช แซด นะครับ ตัวนี้อ่านว่า กิกะเฮิรตซ์ อันนี้จะเป็นเรื่องของคลื่นความถี่แล้ว ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ จี เอช แซด อ่ะ เราเพิ่งจะมาเห็นกันบ่อยๆก็ตอนที่มี ห้าจี เข้ามาเท่านั้นนะครับ ก่อนหน้าเราจะคุ้นกับหน่วยที่เป็น เอ็ม เอช แซด กันมากกว่า อย่างคลื่น สามจี สี่จี สมัยก่อนอ่ะ ที่เคยได้ยินกันบ่อยๆก็ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ หรือไม่ก็ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ แต่พอมาเป็นคลื่นความถี่สำหรับใช้งาน ห้าจี พวกคลื่นความถี่ต่ำอย่าง เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ กับ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ มันก็ยังอยู่นะ แต่ก็มีคลื่นความถี่กำลังสูงเพิ่มขึ้นมาอีกตัวก็คือ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ คือ ห้าจี เนี่ยเขาจะนำคลื่นทั้ง สาม ย่านเนี่ยมาใช้งานร่วมกันเป็น low band mid band แล้วก็ high band นะครับ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ คือ low band สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ คือ mid band ส่วน ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ ก็จะเป็น high band นะครับ เหตุผลที่เราต้องใช้ถึง สาม ย่านก็เพราะว่าแต่ละย่านความถี่มันจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน รองรับการใช้งานที่ไม่เหมือนกัน ถ้าจะเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ค่าของตัวเลขยิ่งมาก คลื่นยิ่งแรง เน็ตที่ได้ก็จะแรงตามไปด้วย แต่ก็จะมีระยะกระจายสัญญาณที่แคบกว่า ในทางกลับกันคลื่นที่ต่ำกว่า เน็ตจะช้ากว่า แต่ก็จะมีระยะในการกระจายสัญญาณที่ไกลกว่า อย่าง high band ที่ย่าน ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ หน่วยเป็นกิกะนะ ถ้าเทียบเป็นเมกะเฮิรตซ์ก็จะประมาณ สองหมื่นหกพัน เมกะเฮิรตซ์นั่นแหละครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้คลื่นแรงสุด เพราะฉะนั้นความเร็วที่ได้มันก็จะสูงสุดด้วย ตอนนี้เห็นเขาวิ่งกันที่หลักพันเมกะบิต per sec แล้วนะครับ แรงกว่าเน็ตบ้านหลายๆตัวอีก แต่ข้อเสียก็คือระยะกระจายสัญญาณค่อนข้างแคบ ถ้าไกลเสามากก็แทบจะจับสัญญาณกันไม่ได้เลยครับ เราจึงต้องมี mid band กับ low band ที่มีระยะกระจายสัญญาณกว้างกว่าเข้ามาช่วย ถึงความเร็วที่ได้จะไม่สูงเท่ากับอยู่ติดเสา high band แต่ก็ยังเร็วกว่าการใช้งาน สามจี สี่จี ไปค่อนข้างมากครับ อย่างที่บอกไปโดยส่วนตัวผมมองว่าเราเพิ่งเข้าสู่ยุค ห้าจี กันจริงๆอ่ะสักเมื่อกลางปีที่แล้วนี่เองครับ อาจจะด้วยเหตุผลอะไรหลายอย่างที่ทำให้การเริ่มต้นยุค ห้าจี อ่ะมันช้าไปกว่าที่ควรจะเป็นเยอะ ที่ผมบอกว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเข้าสู่ยุค ห้าจี อ่ะอันนี้ผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับ มันมีสัญญาณหลายๆอย่างที่บ่งชี้ว่าตอนนี้เราเพิ่งเข้าสู่ยุค ห้าจี กันจริงๆ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยก็พวกโปรโมชั่นต่างๆของค่ายมือถือในบ้านเรานี่แหละครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิป นับตั้งแต่กลางปีที่แล้วเป็นต้นมา ทุกค่ายมือถือก็พยายามที่จะผลักดันแพ็กเกจ ห้าจี ของตัวเองออกมาสู่ท้องตลาดกันมากขึ้นครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับแพ็กเกจต่างๆให้เป็น ห้าจี หมดภายในปี สอง ปีนี้ด้วยนะครับ เน็ต สามจี สี่จี มันก็ยังอยู่ตามอายุสัมปทานของคลื่นก็จริง แแต่ main หลักของแพ็กเกจต่างๆ มันมีแนวโน้มที่จะปรับเป็น ห้าจี เครื่อง สามจี สี่จี มันยังใช้งานอยู่ได้ก็จริง แต่ก็ใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพของแพ็กเกจที่คุณจ่ายเงินซื้อไปหรอกครับ ส่วนสัญญาณอย่างที่สอง อันนี้ยกมาจากทางสทช.เลยนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมเองก็เพิ่งทราบเหมือนกัน ประเทศเรามียอดจำหน่ายโทรศัพท์ ห้าจี สูงมากเป็นอันดับสามในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับ และยังสูงเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนด้วยนะครับ คิดเป็นร้อยละประมาณ สี่สิบ กว่าๆของยอดขายมือถือทั้งหมดในบ้านเราครับ นั่นก็เท่ากับว่าถ้ามีคนซื้อโทรศัพท์ สิบ คน สี่ คนเลือกที่จะซื้อเครื่อง ห้าจี แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าสัญญาณต่างๆพวกนี้มันเริ่มต้นชัดขึ้นมาเรื่อยๆ หลายๆคนก็ทยอยเปลี่ยนไปใช้ ห้าจี กันหมดแล้ว อาจจะด้วยการชี้นำของค่ายมือถือต่างๆ หรืออาจจะความจำเป็นในการใช้งานของตัวเองก็ตาม แต่บางคนก็ยังลังเลอยู่ คือคนที่ใช้งานเครื่อง สามจี สี่จี อยู่ มันยังใช้งานได้อยู่ก็จริง แต่เมื่อนำไปเทียบกับเครื่อง ห้าจี ประสิทธิภาพในการทำงานต่างๆ มันก็จะด้อยลงไปเยอะนะครับ ถ้าคุณใช้มือถือแค่คนเดียว เล่นเน็ตอ่านนู่นอ่านเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไร มันไม่มีข้อเปรียบเทียบให้เห็น แต่มือถือมันเป็นอุปกรณ์สื่อสาร หน้าที่หลักของมันคือเอาไว้สำหรับการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เอาอย่างเรื่องใกล้ตัวสุด อย่างการวิดีโอคอลหากันเนี่ย ถ้าเทียบกันระหว่างการวิดีโอคอลของเครื่อง สามจี คุยกับเครื่อง ห้าจี อ่ะ ยังไงยังไงมันก็ไม่คมชัดไม่ละเอียดเท่ากับการใช้เครื่อง ห้าจี คุยกับเครื่อง ห้าจี หรอกครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดเข้าไปอีกก็เรื่องของการเล่นเกม ถ้าคุณจะต้องเล่นเกมที่ต้องเล่นร่วมกับผู้อื่น อย่างเช่นพวก Free Fire หรือ อาร์ โอ วี เนี่ย การใช้เครื่อง สามจี สี่จี เล่นร่วมกับคนที่ใช้เครื่อง ห้าจี เนี่ย มันมีผลต่างค่อนข้างมากนะ เอาแค่เรื่องความเร็วอย่างเดียวเนี่ย เน็ตของ ห้าจี ก็เร็วกว่า สี่จี รวม ยี่สิบ เท่าได้แล้วนะครับ สูงสุดที่เคลมกันในตลาดตอนนี้ก็ประมาณ สอง กิกะบิต per sec นะครับ แล้ว ห้าจี อ่ะมันไม่ได้มีข้อดีแค่เรื่องของความเร็วเท่านั้นไง จุดเด่นต่างๆของ ห้าจี มันยังมีเรื่องของ latency แล้วก็ density ด้วยนะครับ อย่าง latency หรือความหน่วงที่เราเรียกกันคุ้นๆหูว่าค่าปิงค่าปิงนั่นแหละครับ ใครที่เล่นเกมบ่อยๆน่าจะรู้จักคำนี้กันดีนะครับ แดงทีก็หัวร้อนกันที ค่า latency เนี่ยถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ มันก็คือการวัดความล่าช้าระหว่างเครื่องเรากับเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละครับ ยิ่งสูงมันก็ยิ่ง lag อย่างถ้าเป็นเรื่องของการเล่นเกมโดยเฉพาะพวกเกมออนไลน์ที่ต้องเล่นกับผู้อื่นพร้อมๆกันเนี่ย การทำงานของเกมมันไม่ได้เกิดขึ้นที่เครื่องของเรานะครับ แต่เราส่งข้อมูลให้มันไปประมวลผลบนเซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมอีกทีหนึ่ง ค่า latency นี่ก็คือการวัดความล่าช้าที่เกิดขึ้นระหว่างการส่งข้อมูลจากเครื่องเราไปเซิร์ฟเวอร์ และก็จากทางเซิร์ฟเวอร์ส่งกลับมาที่เครื่องเราอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละครับ ว่าง่ายๆ ยิ่งค่า latency ยิ่งน้อย ก็ยิ่งเท่ากับว่าระยะเวลาในการรับส่งข้อมูลไปมาระหว่างเครื่องเรากับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันน้อยลง การทำงานการเล่นเกมต่างๆ มันก็จะไหลลื่นมากขึ้น แต่ถ้าค่า latency เยอะ เวลาเล่นเกมมันก็จะกระตุก บางทียิงไปแล้วเราก็ดูว่าโดน แต่เพื่อนเราหลบได้เฉยอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเป็นการทำงานบนคลื่น สี่จี ค่า latency โดยปกติอยู่ที่ประมาณ สามสิบ มิลลิวินาที ถึง ห้าสิบ มิลลิวินาที ในขณะที่ถ้าเป็น สามจี ค่า latency อาจจะพุ่งไปที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิวินาทีก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็น ห้าจี ค่าปิงจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง มิลลิวินาที คุณลองนึกภาพคุณกับเพื่อนเล่น Free Fire ด้วยกันก็ได้นะครับ คนหนึ่งใช้ สามจี คนหนึ่งใช้ ห้าจี คนหนึ่งอะแหลกกระจาย อีกคนหนึ่งวิ่งฉิว ต่อให้คุณที่ใช้เครื่อง สามจี เล่นอะมันจะเก่งขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าค่าปิงมันต่างกันเยอะขนาดเนี้ย มันก็ยากจะสู้กับคนที่ใช้เครื่อง ห้าจี เล่นได้ครับ แล้วอีกจุดที่สร้างความต่างอย่างมากก็คือเรื่องของ density หรือเรื่องความสามารถในการรองรับการเชื่อมต่อได้มากกว่าของ ห้าจี นี่แหละครับ คือปัญหาหนึ่งที่คนใช้งาน สามจี สี่จี จะเจอกันบ่อยที่สุดก็คือเรื่องของเน็ตร่วงเน็ต down ในช่วงเวลาที่มีการใช้งานพร้อมกันเยอะๆ อย่างประมาณสัก หกโมงทุ่มนึงนี่แหละครับ ยิ่งในชุมชนที่มีคนหนาแน่นหรือตามอพาร์ตเมนต์คอนโดอันเนี้ยชัดมาก แต่ถ้าใครที่ใช้งาน ห้าจี อยู่น่าจะพอสังเกตได้ว่าในช่วงเวลาเดียวกันพื้นที่เดียวกัน เครื่องที่ใช้งาน ห้าจี อ่ะจะไม่ค่อยเจอปัญหานี้ สาเหตุก็เพราะ สี่จี อ่ะมันจะมีความสามารถในการรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันในพื้นที่เดียวกันได้น้อยกว่า ห้าจี เยอะมากๆครับ เอาว่าในพื้นที่ หนึ่ง ตารางกิโลเมตรเท่าๆกันเนี่ย สี่จี สามารถรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้แค่ประมาณสัก หนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นแหละครับ แต่ถ้าเป็น ห้าจี ในพื้นที่ หนึ่ง ตารางกิโลเมตรเท่าๆกันเนี่ย เขาสามารถรองรับการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ได้มากถึง หนึ่ง ล้านชิ้น อย่างตอนที่มีงานบอลเดอะแมตช์อ่ะ ผมก็ได้มีโอกาสไปเข้าชมเหมือนกันนะครับ คนแน่นจริงๆ แทบจะเรียกได้ว่าเต็มความจุของอัฒจันทร์เลยก็ว่าได้ ในงานที่มีคนเข้ามารวมมาหนาแน่นอ่ะ ค่า density นี่เห็นผลได้ชัดมากนะครับ อย่างในงานนั้นอ่ะ ผมถือมือถือไปสองเครื่อง เครื่องนึงเป็น ห้าจี เครื่องนึงเป็น สี่จี เครื่อง สี่จี ของผมเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าตายไปเลยก็ว่าได้ครับ เปิดอะไรแทบไม่ติด กดอะไรก็ไม่ไป แค่จะกดส่งรูปส่งข้อความมันยังหมุนแล้วหมุนอีก แต่อีกเครื่องที่เป็นเครื่อง ห้าจี อ่ะใช้งานได้ปกติเลย ส่งทั้งไฟล์รูป ไฟล์วิดีโอ ใช้งานได้ลื่นไหลเหมือนใช้งานในพื้นที่ปกติเลยครับ อันนี้คือผลกระทบที่เห็นได้ชัดๆของผู้ใช้บริการทั่วไปนะครับ การผลักดัน ห้าจี ให้เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ซึ่งการจะทำให้เกิดขึ้นจริงเต็มระบบได้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับฝ่ายใดฝ่ายเดียว อย่างที่บอก ห้าจี สเกลมันใหญ่มาก มันต้องได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชน ไล่กันไปตั้งแต่คณะรัฐมนตรีเลย ถ้าไม่มีมติผลักดันเรื่อง ห้าจี ออกมา ระบบมันก็เดินหน้าไม่ได้ หรือกระทั่งหน่วยงานที่คอยกำกับดูแลอย่างสำนักงานกสทช.หรือคณะกรรมการขับเคลื่อน ห้าจี แห่งชาติ ที่ทำหน้าที่ในการผลักดันและส่งเสริมการใช้ประโยชน์จาก ห้าจี ถ้าไม่มีหน่วยงานเหล่านี้ก็ไม่มีใครที่จะเตรียมความพร้อมเตรียมคลื่นเอาไว้ให้ภาคเอกชนนำไปใช้งานต่อได้นะครับ รวมถึงภาคเอกชนเองก็สำคัญไม่ต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการเครือข่าย ผู้จำหน่ายอุปกรณ์ ผู้พัฒนาระบบ รวมไปถึงสถาบันวิจัยและก็พัฒนาต่างๆ ถ้าไม่มีหน่วยงานเหล่านี้ ห้าจี ก็ไม่สามารถจะพัฒนาถึงเป้าหมายได้ครับ และอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือสทช.หรือสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ เทคโนโลยี ห้าจี เป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่นานาชาติให้ความสำคัญ โดยที่ผ่านมาสทช.ได้เข้ามาส่งเสริมการใช้งานเทคโนโลยี อีกทั้งยังเป็นฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการขับเคลื่อน ห้าจี แห่งชาติ ที่ขับเคลื่อนนโยบาย ห้าจี ของประเทศไทย รวมถึงการผลักดันการจัดทำแผนปฏิบัติการว่าด้วยการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี ในระยะที่สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วย ซึ่งทางสทช.ก็ได้ผลักดันโครงการส่งเสริมการใช้ประโยชน์เทคโนโลยี ห้าจี มาอย่างต่อเนื่อง ผ่าน สี่ ยุทธศาสตร์ตามนี้นะครับ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ส่งเสริมการพัฒนาโครงข่าย ห้าจี ประสิทธิภาพสูง ยุทธศาสตร์ที่สอง ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลผ่านเทคโนโลยี ห้าจี ยุทธศาสตร์ที่สาม สร้างสังคมคุณภาพด้วยเทคโนโลยี ห้าจี และยุทธศาสตร์ที่สี่ พัฒนาระบบนิเวศให้พร้อมต่อการใช้ประโยชน์เทคโนโลยี ห้าจี เพื่อให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการเกษตร การขนส่ง การคมนาคม การศึกษา การแพทย์ และหน่วยงานอื่นๆ ได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รวมถึงขับเคลื่อนประเทศมุ่งสู่การเป็นดิจิตอลไทยแลนด์ แล้วผู้ใช้บริการอย่างเราๆเนี่ยสำคัญมากนะครับ ต่อให้สร้างโครงสร้างระบบสมบูรณ์แบบขนาดไหน แต่ถ้าทุกคนยังใช้งาน สามจี สี่จี กันอยู่ ไม่ยอมเปลี่ยนไปใช้ ห้าจี ระบบมันก็ไม่สามารถจะเดินหน้าได้ถูกไหมครับ แต่อันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนว่าไม่ได้มาชี้นำให้ต้องเปลี่ยนมือถือไปใช้ ห้าจี กันวันนี้พรุ่งนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปถ้าเครื่องมันยังดีอยู่ ยังใช้งานเน็ตในปัจจุบันได้ดีอยู่เนี่ยก็ใช้งานไปก่อน แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนจริงๆ ให้เลือกเปลี่ยนเป็นเครื่อง ห้าจี ไปเลย อันนี้จะคุ้มกว่าใช้งานได้ยาวกว่า แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันโครงสร้าง ห้าจี ในบ้านเราให้เป็นรูปเป็นร่างเร็วขึ้นด้วยนะครับ โอเค สำหรับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ